บอสจะเอาเลยนะพีเตอร์บอก
งั้นก่อนบอยก็ได้
ก่อนบอสก็ได้
งั้นก่อนบอยก็ได้ พร้อมไหม พร้อมไหม
ไปแล้วนะ
ครับ
อ่ะโอเคจ้ะอ่ะสามสาว อยากให้แนะนำตัวกับตำแหน่งอย่างเป็นทางการกับแฟนๆอีกทีนึงลูกอ่ะเริ่มจากโนเนียก่อนเลยก็ได้คนริมก่อน
ยินดีด้วย โนเนียก่อนลูก
สวัสดีค่ะ บวรรัตน์มณีรัตน์รองอันดับ2 Miss Asia Pacific International 2025 ค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะ โอลิฟสันติชาดวงเกตค่ะ Dream Girl of the Year 2025 ค่ะ จากเวที Miss Tourism International ค่ะ
สวัสดีค่ะเฌอเอม ชยาธนุสรทัศน์ The Miss Globe 2025 ค่ะ
อ่า
อ่า
อ่ะวันนี้เป็นไงบ้างคะพี่ณวัฒน์จัดเต็มให้เลยกับเราสามคน
เจมค่ะ
อ๋อ ก็ตกใจคำว่าเชื่อพี่สักปีค่ะ
เออ
อาจจะขอเชื่อ1ปีแล้วกันค่ะถ้างั้น
เออ
นะคะก็ขอบคุณทางองค์กรมากๆค่ะแล้วก็ขอบคุณพี่ณวัฒน์นะคะแล้วก็ทุกคนที่มาพี่ๆสื่อด้วยที่มาร่วมงานของเราในวันนี้ค่ะบอกเลยว่าจัดเต็มมากๆมันแบบมีความสุขล้นออกมาเลยแล้วก็ดีใจที่ได้พบปะแฟนคลับทุกคนค่ะเพราะว่าตั้งแต่กลับมาพวกเราก็ยังไม่มีโอกาสได้รวมตัวแฟนคลับเยอะขนาดนี้เลยเนาะ
คือเรื่องหนึ่ง เราไป อืม
อืมอ่ะ
อ่าหน้าที่ของแต่ละคนทำอะไร
เนี่ยลูก
เออหลังจากได้รับตำแหน่งแล้ว
บ้างหลังจากที่เราได้รับตำแหน่ง
หลักๆก็จะ เนี่ยไม่แน่ใจว่าหลายๆที่เป็นยังไง ก็บริบทจะแตกต่างนะคะ
อ่า
แต่ว่าของเวทีเนี่ยเขาให้
อืม
keep advocacy ของเรา
อืม
ว่าเราแบบว่ารณรงค์เรื่องไหนอยู่ก็ให้ดำเนินต่อไป
อ่า
แล้วก็หลักๆเลยก็คือจริงๆแล้วถ้าเป็นเรื่องขอบคุณสปอนเซอร์เนี่ยทำหมดแล้ว ทั้งหมด 12 วันหลังจาก
อืม อ่
เออ
ประกวดที่อยู่
หนักม
า
ยาวหนักมาก
าก
อันนั้นคือเป็นหน้าที่ที่ทำเรียบร้อยแล้วหลังจากนี้ก็อาจจะมีไปมอบมงกุฎบ้างเดี๋ยวต้อง
ค่ะ
อืม
รอทางเวทีประกาศก่อน แต่ว่าก็จะมีหน้าที่ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ทำงานในองค์กร Miss Grand Thailand ต่อไปค่ะ
<laughs> โอลิมาลูก
อ่าอ่ะแล้วโอลิฟล่ะลูก
ของหนูก็คล้ายๆพี่เนียค่ะทางนั้นขอบคุณสปอนเซอร์ก็เสร็จไปหมดแล้ว อาจจะมีมอบมงในปีถัดไป แต่ก็หลักๆของที่เขาเน้นเกี่ยวกับเรื่อง tourism
อืม
เขาอยากให้เราสานต่อในประเทศไทยค่ะอยากให้เรา
ค่ะ
อืม
แบบใช้มงกุฎให้เป็นประโยชน์
ค่ะ
เอาไปทำกับองค์กรcharity บ้างอะไรบ้าง เพราะว่ามงกุฎมันก็มีเสียงของมันพูดได้
อืม
อืมอืม
ค่ะแค่เราใส่เข้ามาเท่านั้นอยากให้ใช้ประโยชน์
เออ
เจม
ของเอมค่ะก็จะมีเดินทางไปตามประเทศต่างๆค่ะในการมอบมงกุฎนะคะแล้วก็อาจจะช่วยกันเผยแพร่วัฒนธรรมแล้วก็เชื่อมโยงผู้คนของประเทศนั้นๆค่ะเข้าสู่ความเป็นสากลแล้วก็ อาจจะมีการเข้ามาดู Miss Universe ที่จะจัดขึ้นในรอบกี่ปีนะ 74 ปี
อ่า
ที่ประเทศไทยนะคะก็เดี๋ยวจะบินมาทั้งหมดเลยค่ะแล้วก็คาดว่างานด้านแฟชั่นก็อาจจะตามมาค่ะเพราะว่าตอนนี้เวทีเราก็กำลังพยายามขยายตัวออกไปสู่ Entertainment Industry ให้มากขึ้น
อืม
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเวที advocacy ของเราอย่างที่น้องเนียบอกค่ะว่าเรายังทำอยู่ เอมก็ได้กล่าวไว้แล้วว่าถ้ามีโอกาสมอบมงกุฎนี้ให้กับประเด็นอะไรสักประเด็นหนึ่งเนี่ยเราต้องการมอบให้กับคนชายขอบในสังคมค่ะก็คิดว่าการร่วมงานกับชนเผ่าพื้นเมืองคนพิการหรือว่าคนที่ยังขาดโอกาสทางด้านต่างๆก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะที่ต้องทำต่อไป
อืม อืมอะอย่างโนเนียเองก็การประกวดครั้งนี้การได้รับตำแหน่งมาเราเหมือนเป็นการเขาเรียกว่าพลิกเลยกับการที่แบบบางคนจะต้องมองว่านางงามจะต้องเป็นมาตรฐานแบบนี้แบบนี้แต่เราสามารถเข้ามาลึกได้ขนาดนี้รู้สึกยังไงบ้างลูก
อันดับแรกต้องขอบคุณบอสแล้วก็องค์กรค่ะที่ให้โอกาสเนียอันนี้สำคัญมากๆถ้าไม่มีโอกาสจากผู้ใหญ่เนี่ยก็ไม่ได้เฉิดฉายเนาะ
อืม
แต่ว่าก็เนียดีใจนะคะที่ได้เป็นตัวแทนว่าคือนางงามเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นรูปแบบเดียวที่ทุกคนตั้งมาตรฐานไว้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเวทีของเนียเป็นเวทีที่มีธีมคือ Beauty in Diversity สวยในรูปแบบที่หลากหลายเนียก็ดีใจค่ะที่ตีโจทย์แตกแล้วก็คน get เรื่องนี้มากขึ้นค่ะ
อืม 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 อืมเหมือนเราได้ลบคำสบประมาทของแฟนนางงามเลยไหมแบบว่าที่เขาตั้งมาตรฐานไว้เลยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ คือเนี่ยเชื่อว่านางงามทุกคนมีคำสบประมาทหมดค่ะ
อืม
ใช่ค่ะก็จริงๆก็ดีใจที่ทำให้เรื่องนี้คนเปลี่ยนความคิดใหม่ได้แต่ก็ยังมีอีกหลายเรื่องค่ะที่อยากให้คนตื่นมากกว่านี้
อืม อืม
สำหรับในการทำวงการนางงามต่างๆ
อืมอย่างที่เราบอกว่าอยากให้ตื่นมากกว่านี้พอจะยกตัวอย่างได้ไหมมันคือเรื่องอะไรยังไงบ้าง
จริงๆเรื่องแรกที่อยากพูดมากๆแล้วก็ขอบคุณสื่อทุกคนนะคะตรงนี้เลยที่ทำให้เนยมีโอกาสได้พูดคือการสนับสนุนนางงามของเวทีเราของเวทีประเทศของเราค่ะจริงๆแล้วเนี่ยแรงสนับสนุนของคนไทยเนี่ยก็ทำให้เราไปได้ไกลไม่ไกลด้วย
อืม อืม
แล้วบางทีก็คอมเมนต์อาจจะเป็นในทางที่ลบอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆเราสามารถรับได้แต่เราก็คนคนหนึ่งเหมือนกันอยากให้กลั่นกรองมากกว่านี้นิดนึงและเนี่ยก็เชื่อว่าการเป็นนางงามเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือกำลังใจ
อืม อืม
และเนี่ยเชื่อว่าเด็กไทยทุกคนมีศักยภาพเหลือแค่แรง support ทางบวกที่อยากได้มากยิ่งขึ้นแค่นั้นเองค่ะ
อา
โอลีฟลูก
โอลิฟล่ะลูก เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
โอกาสที่ได้รับ
โอกาสที่ได้รับกับตำแหน่งตรงนี้
ก็จริงๆก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะได้ไปนะคะเพราะว่าห่างร้างมา2 ปีแล้วเป็นปีเก่ามากๆแล้ว
เออ
อีกอย่างเราเป็น top 20 ด้วย
เออ
ค่ะก็ตกใจตอนที่ได้รับไปแต่ก็เลยมานั่งคิดดูว่าทำไมเขาถึงเลือกเรา
เออ
ก็เลยพยายามหาจุดเด่นของตัวเองว่าอ๋อมันน่าจะเหมาะกับเวทีนี้หรือเปล่าก็เลยส่งเราไป
อืม
ชอบคนหวานๆยิ้มสวยๆแล้วก็มี talent อย่างนี้เราก็เลยพยายามดึงจุดเด่นของเราตรงนั้นออกมาใช้ให้ได้มากที่สุด
อืม
ก็ดีใจที่ คือมันกดดันมากค่ะ
อืม
กดดันมากเพราะปีที่แล้วก็ทำได้ดีtop 4 2 ปีที่แล้วก็คือมือหนึ่งเหมือนกัน
ค่ะ
เออ
กดดันสุดๆเลยแต่ก็ในเมื่อเราได้รับโอกาสแล้วเราก็ทำให้เต็มที่ก็ดีใจที่ได้เข้ารอบตอบคำถามไปได้ challenge ตัวเองคือหนูเป็นคนกลัวการตอบคำถามมาก
อา
<laughs> ก็ในที่สุดก็ได้ออกมา เผชิญภัยกับความกลัวของตัวเองแล้วก็รู้สึกภูมิใจมากเลยค่ะที่
ค่ะ
อืมเพราะเห็นเราก็พูดบนเวทีว่าก่อนจะไปก็คือทั้งเราแล้วก็พี่เอ็มพี่วัดก็ส่งไปเรียนในหลากหลายเหมือนกัน
ได้ทำ ใช่ค่ะจริงๆส่งหลายๆคนเลยที่เนียนี่น่าจะเรียนกับป๊าเยอะมากชอบด้วยคือเราชอบอะไรก็เขาพยายามส่งตรงนั้นให้อย่างโอลิฟก็เรียนภาษาอังกฤษหนักอยู่ค่ะจบไปแบบ1คอร์สน่าจะเกือบ10
อืม อา
กว่าวันเลยค่ะ
ค่ะแต่อย่างเชอเอมเองก็แบก
อืมอะแล้วเอมอะ
ความกดดันไปเยอะเหมือนกัน
แบบ เออ
ก็แบกไปเยอะค่ะเพราะว่าพูดตรงๆว่าเรามีคนรักเยอะคนชังเราก็เยอะ
เออ โอ้
อืม
แล้วเราอยู่ในจุดที่เรียกว่าแขวนส้นสูงไปแล้วด้วยเราก็รู้สึกว่า
เออ
ส่วนตัวตอนนั้นรู้สึกว่าไม่อยากกลับมาอยู่ในการประกวดเพราะว่าไม่อยากอยู่ในการตัดสินแล้วก็รู้สึกว่าเรายังไม่ได้อยากมีเป้าหมายที่จะมงหรือว่า
อืม อืม
อยากเป็นนางงามที่โด่งดังไปมากกว่าตอนที่เป็นอยู่ณตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเรารู้สึกว่าเราน่ะเหมือน
อ่า
Miss Grand Thailand ก็เป็นจุดที่เราภูมิใจมากการที่ต้องมารับความกดดันมันเป็นสิ่งที่ เอมองว่ามันเหมือนส่วนเกินของชีวิตณจุดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพี่ณวัฒน์ก็บอกว่านอกจากด้านที่เป็นความกดดันอ่ะมันก็มีด้านดีๆนะคือการพิสูจน์ตัวเองหรือว่าการที่เราจะไป
อ่า
enjoy หาประสบการณ์ใหม่แล้วก็ลองทำให้มันหายค้างคาใจดูสักครั้งในชีวิตกับเวที international เพราะว่าเราเองก็แข่งขันกับเวทีระดับประเทศมาก่อนถ้าเรามีโอกาสที่จะได้เป็นตัวแทนประเทศเนี่ยเราก็ควรจะคว้าไว้มันก็เป็นข้อคิดที่ดีค่ะที่ทำให้หนูเนี่ยตัดสินใจ ตั้งใจทำทุกวันให้ดี คือต้องบอกตัดสินใจไปคงไม่ใช่เพราะว่าปฏิเสธไม่ได้
อา
นะคะแต่ว่าเราจะไปด้วยความรู้สึกยังไงเป็นเรื่องที่สำคัญ อันนี้คืออยากฝากน้องๆไว้เพราะว่า
ค่ะ
หลายๆทีในชีวิตเราจะเจอสิ่งที่เราปฏิเสธไม่ได้เนาะ
อืม
อืม
แต่ว่าเราจะทำสิ่งนั้นยังไงให้ดี เราจะให้มันเป็นบทเรียนหรือเราจะให้มันเป็นความสำเร็จ เราจะให้มันเป็นความทรงจำที่ดีหรือเราจะให้มันมีความทรงจำที่ไม่ดีอะไรเงี้ยมันอยู่ที่ตัวเราตรงนั้นเลย
อืมอ่ะสุดท้ายทุกคนฝากผลงานหน่อยเนาะติดตามแฟนให้แฟนๆไปตามได้ที่ไหนไงบ้าง
เอมก็สามารถตามได้ทางเพจ The Miss Globe นะคะ แล้วก็ทุกช่องทางที่เกี่ยวกับ The Miss Globe เลย แล้วก็ในช่องทางส่วนตัวของเอมนะคะ ก็คือซึ่งจะติดตามพวกเราได้ทั้ง3คนเลย
ค่ะ
โอลิฟแล้วลูก
ลีฟก็ติดตามได้ที่ช่องทางของ TikTok นะคะ ชื่อ Olive อะไรนะ Olive วิถีไอดอลเปลี่ยนบ่อย
เออเออเออ
ภาษาไทยค่ะ Olive วิถีไอดอลตอนนี้ก็พยายามลงคอนเทนต์ให้ทุกคนแบบว่าได้เรียนรู้การเป็นไอดอลค่ะแบบว่าการเป็นคนดังมันทำยังไงอ่ะก็
อ่า บิวตี้วิถีอินฟู
ค่ะ
จะพาทุกคนไปดูนะคะ ดูพี่เนียดูพี่เอ็มด้วยการเป็นคนดังก็ฝากด้วย
ค่ะ
อ่า
นะคะ แล้วก็ทางอินสตาแกรมด้วยนะคะ Olive Saituna แล้วก็รอติดตามผลงานนะคะ cover เพลงเหมือนเดิม เดี๋ยวจะกลับมาทำเพลงให้ทุกคนได้ฟังกัน เพราะว่าห่างหายไปกับการร้องเพลงนานมาก ก็อย่าลืม Odyssey นะคะ Odyssey Odyssey เยอะๆนะคะ จะได้มีเพลงที่ 3 ต่อค่ะ
เออ
เออ
โอเค
โนเนีย
อาโนเนียลูก
ของนัวเนียทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะ search ว่านัวเนียน่าจะขึ้นเลย เพราะคงไม่มีใครชื่อนี้แล้วนะคะ
เออ
แล้วก็ฝากติดตามผลงานหลังจากนี้ที่เนี่ยก็องค์กรให้ทำอะไรเนี่ยก็ทำตามค่ะ
ค่ะ
เออ
แล้วก็
เปล่าเพิ่งนึกอะไรออก
ค่ะค่ะ
ก่อนเลยก่อนเลย
ค่ะ
เออ
ค่ะว่า
เปล่าพี่เพิ่งนึกออกเรามีซีรีส์เราเล่นด้วย
โอ้
เอ
กัน
ใช่
เออ
อ
เอาเปิดซีรีส์ใช่
ลืมค่ะ
ลืมค่ะ
เออ
เพิ่งนึกขึ้นได้
พี่จะก็ได้
ขึ้นได้
โปรโมทซีรีส์ได้
เออ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ ซีรีส์ Unlimited Love บริษัทไม่จำกัดของเราก็กำลัง on air อยู่นะคะ ทุกวันเสาร์เวลา 2 ทุ่มค่ะ ก็ดูได้ทางช่องทาง YouTube นะคะ แล้วก็ทางช่องทางขององค์กรของเราเป็นช่องทางใหม่ค่ะ เดี๋ยวก็น่าจะมีการเสริมขึ้นมาตรงนี้นะคะ
อืม
เป็น
ฝาก
นั่นแหละ
ฝากค่ะใช่
อ่ะ
โอเค
ได้ดูพวกหนูเล่นซีรีส์
ใช่ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะอินเสิร์ตก่อนนะยืนก่อนนะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะสามคน insert ก่อน คิวต่อไปเป็นเจเอมเด้อ
เป็นชะเอมก่อนนะ